สวัสดีค่ะ ဂီၤလၢအဂ့ၤနီၤ မင်္ဂလာပါနော် วันนี้มากินข้าวกับซุปอีกแล้วนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือเห็ดเข็มทองนะคะ ใส่ไข่ พอดีไม่มีต้นหอมนะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่เท่าที่มีนะคะ เห็ดลมทอดสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้ส่งแล้วนะคะ วันพุธนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ สนใจ ทักข้อความมาได้เลยค่ะ ทักข้อความเพจมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ วันนี้ใส่หมวกแล้วนะ พอดีจะทอดเห็ดหน่อยนึงนะคะ ใบมะกรูดก็ยังหาไม่ได้เลยตอนนี้ กินข้าวง่ายๆนะคะ อันนี้อยากกินหลายวันแล้ว อันนี้ซื้อมาหลายวันแล้ว เพิ่งจะได้ทำนะคะ วันนี้ต้องรีบหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ขนส่งออกเร็วนะคะ แป๊บๆก็ถึงเวลาแล้วนะคะ บ่ายโมงกว่า บ่าย 2 เจเจต้องไปส่งของแล้วนะคะ အီၣ်မ့ၤနီၤ, တညါအီၣ်ကရီလၢနီၤ, ဘၣ်မၤလၢစၢ်မံၤဒံးဘၣ်လၢန့ၣ် เพราะว่าเราทำงานทำคนเดียวนะคะ เราก็ต้องเร่งหน่อยนะคะ จริงๆจะทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ใบมะกรูดก็ไม่ได้ วันนี้ก็ยังไม่ได้มาเลย สั่งเขาไว้นะคะ เขาไปตลาดตอนเช้า ไม่มีของให้นะคะ กับข้าวแค่นี้สำหรับเราก็อร่อยแล้วนะคะ อันนี้เรากินไม่หมดนะคะวันนี้ แพงด้วย เสียดาย กินเสร็จแล้วนะคะ เอาไปเจเนาะ ขอบคุณค่ะ จ้าเบอร์เนาะ บ๊ายบาย